สวัสดีครับสวนบอนสีพระทำ อี พี นี้จะพามาอัปเดตบอนสีสาย dark บอนสีหน้าแดงๆสีสดๆเอาใจสำหรับคนที่ชอบสีเข้มๆนะครับวันนี้จะพามาอัปเดตมีบอนสีชนิดไหนบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับผม สำหรับฝั่งนี้นะครับเนี่ยด้านล่างทุกท่านจะเห็น โทนแดงๆดำๆ dark dark เข้มๆนะครับ ที่ทุกท่านเห็นเป็นฟอร์มกอเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยฟอร์มกอใบยาวๆแบบนี้ นี่คือบอนสีที่เกิดจากการผ่าแผลงก็แล้วกันก็คือนางรากสดไม่ป้ายนั่นเองนะครับอ่าเป็นบอนที่ผ่าจากนางรากสดแล้วเขาไม่ป้ายนะครับเป็นสีแดงล้วนๆนะครับ ถ้าเป็นบอนสี นางรากสดไม่ป้ายนะครับเราก็จะเรียกอีกชื่อหนึ่งนะครับเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า พระอิศวร นะครับพระอิศวรเดี๋ยวเรา จะมาให้ชมกันใกล้ๆนะครับ เห็นไหมครับโอ้โหให้ดูก่อนอื่นให้ดูที่โคนของเขาดูหน่อเขานะครับหน่อ เดี๋ยวดูมีกี่ต้นเนี่ยหนึ่ง สองสามสี่ ห้าหก ประมาณหกต้นนะครับแต่ว่ามีแต่ว่าต้นโตๆทั้งนั้นเลยนะครับนี่เห็นไหมครับ โอ้โหใบดกมากนะครับ ใบดกมากๆนี่ เป็นฟอร์มกอสวยงามครับ แดงเหมือนเปลวเพลิงเลย นี่พระอิศวรนะครับหรือว่านางรากสด ไม่ป้ายนั่นเองนางรากสดหน้าแดงก็ได้นะครับเขาไม่ป้ายนะครับเป็นหน้าแดงเราก็จะเรียกว่าพระอิศวร นะครับมีหลายต้นเลยที่แยกไว้นะครับ มีได้หลายต้นนี่ก็ใช่ นี่ก็ใช่นะครับนี่ มีลูกด้วยนี่ต้นนี้มีลูกด้วย เห็นไหมครับนี่ลูกเขา พระอิศวร ขอเรียกว่าพระอิศวรก็แล้วกันนะครับผม ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ หนึ่งสอง สาม จะมีอยู่ประมาณสามต้นที่เป็นหน่อใหญ่ นะครับนอกนั้นก็ ส่งจัดส่งไปหมดแล้วนะครับ เหลือแต่ต้นใหญ่แล้วไม่ได้จัดส่งแล้วก็ไม่ได้แบ่งจำนวนไว้ด้วยนะครับ ก็เอาไว้ทำเป็นฟอร์มกอ นะครับส่วนต้นนี้นี่กำลังโตแต่ว่า คือ <coughs> เขาเพิ่งจะ กำลังจะฟื้นนะครับเพิ่งเปลี่ยนกระถางให้ ตอนนี้รากกำลังทำงานถ้ารากเขาสมบูรณ์หัวเขาสมบูรณ์เมื่อไหร่ เนี่ยนะครับอันนี้ใบเขาจะเล็กเห็นไหมครับ แต่เมื่อไหร่ที่รากสมบูรณ์ใบเขาจะโตขึ้นนะครับตอนนี้เขาเหมือนเหมือนเขายังชะงักอยู่เห็นไหมครับ ยังชะงักการเจริญเติบโตอยู่ แต่ถ้ารากเขาเดินดีเมื่อไหร่แล้วก็ รับรองว่า ความสวยงามมาแน่นอนดูสีซะก่อน เนี่ยใบนี้อาจจะเป็นคราบนิดนึงอ่าเดี๋ยว เช็ดนิดนึงนี่ ไม่รู้ในกล้องเป็นไงบ้าง สีสดมากนะครับ นี่คือเพชรพระอุมา เพชรพระอุมาเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสะสมมากนะครับแล้วก็ เป็นบอนเก่าด้วยนะครับเป็นบอนเก่า หลายๆท่านก็ กำลังตามหาเป็นบอนเก่า แต่ เพิ่งจะ มีจำนวน ถ้าผิดพลาดขออภัยนะครับในการ <laughs> คอมเมนต์แต่ว่าคือหน้าหน้าตาของเขาเนี่ยคือหน้าตาของบอนเก่าเลย นะครับเป็นบอนโทนเข้มๆสีแดงๆออก dark ด้วยซ้ำนะครับนี่ นี่ให้เทียบใบ นะครับเทียบใบของเขานี่เป็นใบเก่าละ ใบเก่าใกล้จะ ใกล้จะหลุดแล้ว นะครับแต่ว่าใบใหม่ๆเวลาออกมานี่สดมากนะครับ กระดูกใบเส้นใบดำนะครับก้านก็ดำ นะครับพื้นแดงถึงแดงเข้ม นะครับสวยงามมากเดี๋ยวต้องรอให้ฟอร์มเขาใหญ่ๆก่อนแล้วจะยิ่งใหญ่มากเพชรพระอุมาแค่ชื่อก็แบบโอ้โหแล้วนะครับแค่ชื่อก็กินขาดแล้วเพชรพระอุมา <coughs> ส่วน สองต้นนี้นี่ก้านยาวมากนะครับ นี่คือนางรากสดนะครับนี่นางรากสดป้ายจะเป็นแบบนี้ นะครับแต่ถ้าเขาแดงหมดเลยเนี่ยไม่ป้ายนะก็จะเหมือนต้นเมื่อกี้พระอิศวร นะครับตอนนี้ นะครับโอ้โหดู นี่ความแปลกใหม่นะครับของ <laughs> ของสวนเรานะครับ นี่ ยังจับ ผู้ต้องหาไม่ได้ผู้ต้องสงสัยไม่ได้นะครับนี่ จากใบสวยๆแบบนี้ <coughs> เนี่ย ใบป้ายๆสวยๆแบบนี้ เหลืออยู่แค่นี้ครับ นี่คือนางรากสดนะครับ หนีไม่พ้นขนาดอยู่ในตู้นะครับก็ยังหนีไม่พ้น นะครับนี่ ดูมีหลอดใหม่มาแล้วด้วยนะครับมีหลอดใหม่มาแล้ว นะครับนี่คือนางรากสดแยกหน่อ นะครับเห็นไหมว่าใบล่าสุดเนี่ย สวยงามมากฮาร์ปเลยนะครับอันนี้คือป้ายแบบป้ายฮาร์ปเลย นะครับนี่คือข้อดีของไม้แยกหน่อไม่มีหลุดนะครับไม่มีหลุด ป้ายสวยด้วยนะครับอ่าส่วนสามต้นนี้ <coughs> สามต้นนี้นี่คือหน่อของจุลพลนะครับเคยอัปเดตให้ดูต้นแม่แล้วต้นใหญ่ๆที่อยู่ตู้ใหญ่นะครับอันนี้เป็นหน่อของเขา นี่คือจุลพล นะครับพื้นเขาขาว กระดูกใบเส้นใบสีแดงนะครับ อันนี้เป็นหน่อใหญ่นะครับหน่อใหญ่ อ่าไม่ไม่มีจัดส่งนะครับถ้าทุกท่านสนใจก็มาที่สวนเหมือนเดิมนะครับมาชมที่สวนมายกไปได้เลยเนี่ยมีอยู่สามต้นนะครับสามต้น สามต้นแล้วก็อีกต้นหนึ่งที่ อยากจะ พาทุกท่านมาชมแต่ว่ายังไม่โตสักเท่าไหร่นะครับแต่เชื่อว่าก็หายากนะครับต้นนี้หายากมาก แล้วเนี่ยฟอร์มก็ยังยังไม่ฟื้นเลยเพราะว่า เนี่ยถ้าเกิดมีมดนะครับนี่ปัญหาตอนนี้หลายๆเชื่อว่าหลายๆสวนก็คงเจอหลายๆท่านไม่จำเป็นต้องหลายๆสวนหลายๆบ้านก็แล้วกันที่ปลูกบอนสีตอนนี้เนี่ยถ้าเจอมดเนี่ยเขาจะนำพวกไรแดงพวกไรมาเนี่ยเนี่ยเขาจะไต่อยู่ในนี้นะครับ ก็จะเจอนะครับต้องเอาไปล้างน้ำแต่หลายๆท่านก็คงมีวิธีในการใช้พวกผงต่างๆนะครับในการโรย เพื่อกำจัดไรแดงนะครับ ต้นนี้ ถือว่าเป็นบอนเก่า แล้วก็บอนโบราณด้วยมีมานานมากนะครับ ฉายาของเขาคือนกยิบสิบช่างเมื่อก่อนแพงมาก ตอนนี้น่าจะเหลือไม่มากแล้วนี่คือนกยิบนะครับนกยิบเป็นบอนเก่านะครับเป็นบอนเก่ามีมานานมากๆตั้งแต่รัชกาลที่ห้าแล้วนะครับผมตั้งแต่รัชกาลที่ห้าแล้วนกยิบสิบช่างในตอนนั้น ก็คือมีการประกวดการแข่งขันกันนะครับบอนสีชนิดนี้ก็ถือว่าได้รับความนิยมมากๆในสมัยนั้น นะครับ เมื่อก่อนนี่โอ้หลากหลายชมรมนะครับ เริ่มแรกนะครับเริ่มแรกก็เริ่มมาจาก พระราชาก่อนนำมาแล้วก็ กระจายไปสู่พวกกลุ่ม เจ้านายนะครับเจ้านายฝ่ายในนะครับแล้วก็นำมาถวายพระที่วัดนะครับนำมาถวายพระที่วัดพระก็ทำการปลูกทำการขยายจนเกิดเป็นชมรมนะครับไม่ว่าจะเป็นชมรมของวัดสะเกตวัดอินทรวิหารอย่างเงี้ยนะครับ หรือแม้กระทั่งที่สนามหลวงนะครับก็เป็นกลุ่มบอนสีที่โอ้บูมมากๆในยุคนั้นนะครับแล้วก็มีบอนสีหลายๆต้นที่ราคา แบบ หกแสนอย่างเงี้ยนะครับในสมัยนั้นเขาเปรียบเทียบนะครับเนี่ยนกยิบในสมัยนั้นถ้า ถ้าเกิดปัจจุบันนี้ราคาโอ้โหสูงมากถือว่ายังสูงมากๆนะครับ อันนี้คือนกยิบสิบช่างนะครับสิบช่างในสมัยก่อนแต่ปัจจุบันนี้ราคาเท่าไหร่ไม่รู้นะครับก็มีมีคนเคยเปรียบเทียบนะครับไปเปรียบเทียบกับราคาก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยนะครับว่าเมื่อก่อนราคาก๋วยเตี๋ยวประมาณนี้ถ้าเปรียบเทียบปัจจุบันก็จะอยู่ที่ราคาประมาณเท่าไหร่เขาก็เปรียบเทียบกันไว้ก็เป็นหลักแสนนะครับหลักแสนนี่คือนกยิบสิบช่างนั่นเองเป็นบอนเก่านะครับ ใครมีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมบางทีอาจจะข้อมูลไม่แน่นพอ ข้อมูลไม่แน่นพอขออภัย ต้นนี้เริ่มเริ่มสวยละสีเริ่มสวยละ นี่ สวยมาก บอกตรงๆว่าสีคือได้มากชมพูดำเนี่ยตัดกันดีมากนะครับชมพูดำคิดดูอ่ะ อันนี้เป็นก้านดำบอนสายดาร์กเหมือนกันก้านดำสะดือดำกระดูกใบเส้นใบสีดำพื้นชมพู อ่ะให้ดู ชมพูดำ ทุกคนดูว่าตัดกันมากแค่ไหนเนี่ย คือแบบ นี่คือเสน่ห์ของบอนสีจริงๆนะครับต้นนี้มีชื่อว่าอสุนีบาตนะครับทุกท่าน เอ่อ คือลองลองไปค้นหาข้อมูลแล้วเหมือนจะมีชื่อคล้ายๆกัน อันนี้อสุนีบาตอีกต้นหนึ่งออกโทนแดงๆ อันนั้นอสนีบาตอันนี้มีสระอุนะครับอสุนีบาต นะครับถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมมาแจ้งได้คิดว่าเป็นคนละคนละชนิดนะครับคิดว่าเป็นคนละชนิดเพราะว่าอสนีบาตนะจะออกแดงๆออกสีแดงๆเข้มๆแล้วก็โทนก้านดำเหมือนกัน นะครับแต่ว่าอสุนีบาตพื้นจะออกชมพูหวานๆนะครับอันนี้คือความแตกต่างนะครับใครมีข้อมูลเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ได้นะครับมาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับมาแลกเปลี่ยนความรู้กันชาวบอนสีชาวดูไบทั้งหลายนะครับอสุนีบาตสวยงาม นะครับ นี่อันนี้ก็เป็นบอน โทนเขียวๆอ๋อนี่นี่อีกต้นหนึ่งเดี๋ยวให้ดูต้นนี้ นี่อันนี้ คล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันเลยดู นี่ เป็นอีกหนึ่งตัวที่ชอบมากเพราะว่าเป็นคนชอบบอนที่เส้นใบเข้มๆกระดูกเข้มๆนะครับนี่ ที่เคยที่เคยพูดไปตั้งแต่หลายๆ อี พี นะครับเคยพูดว่า จริงๆที่สวนเนี่ยชอบบอนสีใบเข้มๆไม่ว่าจะเป็นเอกราชยุทธหัตถี นะครับหรือว่าจะเป็นต้นนี้ซับพนมนี่คือซับพนมนะครับหน้าตาของเขา ก็จะโทนเข้มๆคล้ายๆกับอสุนีบาตเมื่อกี้นะครับซับพนมนี่เป็นบอนก้านดำ นะครับก้านดำพื้นชมพูเส้นใบกระดูกใบก็ ดำอมเขียวนะครับเขียวเข้มนะครับเขียวเข้ม หลายๆท่านก็อาจจะแยกไม่ออกนะครับถ้าเราเอามาเปรียบเทียบกันเราก็จะเห็นความความต่างนะครับความต่างเดี๋ยวให้ดูให้ดูความต่าง วันนี้ก็จะมามาดูไปพร้อมๆกันนะ <laughs> อ่าให้ดูความต่างความต่างก็จะอยู่ที่นี่ ความต่างจะอยู่ที่อ่าเส้นใบกับกระดูกใบเห็นไหมครับเขาจะต่างกันเส้นใบกระดูกใบการกระจายของเส้นใบกระดูกใบจะต่างกันแล้วก็พื้นสีนะครับอสุนีบาตจะชมพูเข้มกว่านะเข้มกว่าส่วนซับพนมจะเป็นชมพูอ่อนๆเห็นไหมชมพูอ่อนๆ นะครับนี่ ลักษณะนะครับดูลักษณะของอสุนีบาตจะใบเรียวยาวกว่าส่วนซับพนมน่าจะอ้วนกว่าทรงใบจะป้อมๆจะไม่เรียวยาวเหมือนอสุนีบาตนะครับนี่คือความแตกต่าง ทั้งทรงใบรูปทรงใบแล้วก็เส้นใบกระดูกใบนะครับพร้อมทั้งสีพื้นใบด้วยนะครับนี่คือความแตกต่าง ส่วนต้นนี้ที่หลายๆท่านถามเข้ามาว่าเอ๊ะทำไมของที่สวน สีถึงไม่ ถึงไม่ดำแบบนี้นะครับ นี่ก็ไม่ได้ดำมากนะครับ อาจจะอยู่ที่แสงด้วย ต้นนี้คือพญาขอมขออนุญาตไม่ไม่ยกออกนะครับ เพราะว่าเคลื่อนย้ายลำบาก ต้นนี้นะครับ นี่คือพญาขอมดำนะพญาขอมดำ ถ้าเขาโดนแสงเยอะกว่านี้จะดำกว่านี้นะครับ อันนี้ยังเป็นดำปนเขียวอยู่ พญาขอมเป็นบอนไซ dark นะครับ พื้นจะดำจริงๆไอ้ตอนที่ เขายังไม่ยุบรอบก่อนดำกว่านี้อีกนะครับ อันนี้สงสัยต้องเอาไปตั้งแบบให้โดนแสงเยอะกว่านี้ ให้ได้รับแสงเยอะกว่านี้ แล้วก็จะดำกว่านี้เยอะมากๆ นี่คือพญาขอมนะครับพญาขอมดำนะครับ ไม่ใช่พญาขอมหน้าแดง นะครับ กระดูกใบเส้นใบสีดำก้านดำส่วนต้นนี้นะครับ นี่คือปานตะวันนะครับ ปานตะวันก็จะออกพื้นน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะครับ น้ำตาลอมแดงนะครับ จะไม่ดำมาก นี่ก็โดนนะครับ นี่นี่นี่มีหลักฐานนะหลักฐานเห็นไหมครับ หลักฐานแล้วดูดูใบใหม่สิ จะเหลือ <laughs> ดูใบใหม่ครับ ใบใหม่ที่เพิ่งออกมา โอ้โห น่าสงสารปานตะวัน <laughs> ปานตะวันผู้น่าสงสาร หลอดใหม่กำลังเจริญกำลังจะเจริญเติบโตดูสิ โดนเจ้าหนอน มากัดกินซะงั้นนะครับ ก็มีลูกแล้วนะครับเนี่ยลูกนี่ก็โตละ อุ๊ยเหมือนดูหู ดูใบนี้นะครับ หูของปานตะวันจะออก ทองทองเห็นไหมครับเนี่ย โอ้โห ปานตะวันหน้าทองก็มานะครับ ปกติเราจะเห็นแต่หน้าน้ำตาลอมแดงนะครับ ส่วนต้นนี้หายไปไหนแล้ว <laughs> ต้นนี้หายไปแล้วนะครับ เดี๋ยวรอเขาฟื้นก็แล้วกันนะครับ ต้นนี้ตะวันชิงภพให้ลูกเยอะอยู่ทำจำนวนไว้พอสมควรเดี๋ยวเอาไว้ตั้งแม่ด้วยนะครับ เพราะว่าต้นนี้ไม่รู้จะฟื้นไหมเนี่ยเขายุบไป เพราะว่าเพี้ยไฟลายแดงน่ะตัวปัญหาเลยนะครับ เอามาฝั่งนี้ตามมาฝั่งนี้ อันนี้ปิดไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ มาอัปเดตกันต่อนะครับ มีอีกหลายต้นเลยที่ลักษณะคล้ายๆกัน เดี๋ยวจะเราจะมาเปรียบเทียบไปพร้อมๆกัน ให้ดูฝั่งนี้ก่อน อันนี้ หลวงราชเสน่หาหน้าชมพูชมพูนะครับ ลักษณะจะคล้ายๆกับพญาราชพฤกษ์นะครับ เหมือนกันมาก อาจจะต่างที่ความเข้มความอ่อนนะครับ คอมเมนต์ได้นะไอความแตกต่างของพญาราชพฤกษ์กับ หลวงราชเสน่หานะครับ มาเปรียบเทียบความแตกต่างกันดูว่าเขาต่างกันยังไง อันนี้ก็พยายามค้นหาอยู่ แต่เหมือนมีคนเคยเอามาเปรียบเทียบนะครับ ว่าต่างกันที่ พื้นใบ ชนิดหนึ่งจะหน้าหวานหวานชมพูชมพู อีกหน้าหนึ่งจะเข้มเข้มจะไม่ค่อยกัดชมพูเยอะนะครับ แต่จำจำไม่ได้ว่าต้นไหนกัดชมพูต้นไหนหน้าเข้มนะครับ <laughs> มาคอมเมนต์กันได้ ส่วนต้นนี้คือทวีลาภนี่อีกต้นหนึ่งเป็นไม้แยกหน่อตอนนี้กำลังจะออกดอกแล้ว เนี่ยทวีลาภ ทวีลาภเนี่ยบอล หน้าแบบนี้ นะครับการให้สีคล้ายๆกับราหูอมจันทร์แต่ใบเขาจะเล็กกว่านะครับเล็กกว่าราหูอมจันทร์เล็กกว่าเยอะมากๆนะครับ นี่ เป็นบอนโทนออก dark เหมือนกันก้านดำนะครับก้านดำสะดือดำนะครับมีเม็ดชมพูขาวนะครับ ทวีลาภชื่อดีนะครับทวีลาภ อ่าทีนี้มาดูต้นนี้ที่หลายๆท่านว่า อืม ดูสิเนี่ยเขากำลัง จะเจริญเติบโตนะครับ เดี๋ยวให้ยกขึ้นมาให้เป็นตัวอย่างก่อน อะไรเอ่ย ทุกท่านดูพื้นใบ นี่เดี๋ยวให้ทุกท่านดู นะครับ นี่ มาดูใกล้ๆเริ่มเริ่มมาแล้วสีเริ่มมาแล้วนี่คือนางกากนาศูนย์ นะครับนางกากนาศูนย์เป็นบอนเก่า นะครับบอนเก่าอยู่ในตับรามเกียรติ์นะครับนางกากนาศูนย์ อันนี้ยังยังเด็กอยู่ เดี๋ยวรอโตเต็มที่ก็คงจะแบบใบจะใหญ่กว่านี้มากแล้วก็สีจะกัดเข้มกว่านี้อีกนี่ขนาดยังเด็กอยู่นะครับยังเด็กอยู่ อ่าครับถัดมาฝั่งนี้ครับผมนี่ใบใหญ่ๆนี่ ใบใหญ่ๆต้นนี้มีชื่อว่า ชื่อว่าอะไรเนาะ นี่คือกะลาโหมเดี๋ยวให้ดูใบใบใหม่ดู สีสดมากๆนะครับดูดู เนี่ยคือคือดูด้วยตาเปล่านี่คือ พื้นอ่ะพื้นดูพื้นให้ดูใกล้ๆพื้นเหมือนโวคาโนมากนะครับเหมือนโวคาโนมากเนี่ย แดงน้ำตาลนะครับแดงน้ำตาลเหมือนเนี่ยนี่นี่นี่มันจะมีแบบคือถ้าเราดูด้วยตาเปล่าเราจะเห็นเห็นไหมนี่นี่เออเออเริ่มเริ่มเริ่มเห็นละ พื้นสีคล้ายๆปัทมราชคล้ายๆโวคาโนมากพื้นสีของกลาโหม แล้วดูหูใบของเขา คือกระจายเล่นสีถึงแม้ว่าจะไม่ได้ไม่ใช่บอนด่างไม่ใช่บอนที่ให้สีแบบ ฉูดฉาดอะไรแต่ว่าความเข้มของเขานี่คือแบบ กินใจมากเอาใจสาย dark ไปเลยแล้วเนี่ยหน่อก็มาแล้ว นี่ ถ้าหน่อใหญ่ก็จะเอาไว้ทำจำนวนนะครับไม่ได้จัดส่งนะครับ โอเคต้นถัดไปเลยต้นนี้นะครับนี่คือมหาดไทย นี่คือมหาดไทยที่หลายๆท่านสงสัยถามเข้ามาว่าเอ๊ะมหาดไทยเนี่ย เขาจะคล้ายๆต้นอะไรบ้าง ลักษณะพื้นนะครับพื้นใบการให้สีจะเหมือนกับทุ่งนเรศวรแต่ดูที่หูใบนะครับทุ่งนเรศวรใบเขาจะซ้อนกันนะครับใบจะเชิงนี่เนี่ยคล้ายๆกับตัวนี้ นะครับเนี่ยใบจะซ้อนๆกันแบบนี้แต่ตอนโตเนี่ยใบเขาจะหูเขาจะไม่ซ้อนนะครับจะห่างแล้วก็ทุ่งนเรศวรเนี่ย ใบจะอาจจะบางกว่านี้แล้วก็เม็ดชมพูจะกระจายเยอะเหมือนกันนะครับอันนี้คือความต่างระหว่างทุ่งนเรศวรกับต้นนี้มหาดไทยมหาดไทยก้านดำนะครับก้านดำพื้น แดงอมม่วงนะครับกระดูกดำสะดือดำ นะครับนี่คือความแตกต่างนะครับเอามาต้นนี้ ต้นนี้ก็หลายๆท่านก็ถามหานะครับโดยชื่อ ได้ยินชื่อแล้วแบบโอ้โหเลยนะครับนี่คือไพรีพินาศสำหรับต้นนี้เนี่ยชอบที่ชื่อของเขาบางท่านก็บอกโอ้ยเห็นชื่อแล้วทำไมดูน่ากลัวจริงๆถ้าพูดถึงในทางแบบคนที่เซียนพระอย่างเงี้ยเขาก็จะนึกถึงพระกริ่งนะครับพระกริ่งไพรีพินาศที่วัดบวรนะครับอันนี้ก็เป็นบอนสีที่มีนามว่าไพรีพินาศตอนนี้เพิ่งจะรอบที่แล้วแยกหน่อไปได้แค่หน่อเดียวแล้วก็มีคนรับไปแล้วรอบนี้ มีหน่อนะครับแต่จัดส่งไม่ได้เนื่องจากว่าเป็นหน่อที่โตแล้วก็จะแยกไว้ทำจำนวนตั้งแม่ต่อไปนะครับต้นนี้ เดี๋ยวจะขยายจำนวนไว้เยอะๆด้วยชื่อของเขาไปต่อได้แน่นอนไพรีพินาศจำชื่อนี้ไว้นะครับเดี๋ยวมีจำนวนจะมาอัปเดตให้ดู กดติดตามไว้ครับกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเอามาดูต้นนี้ต้นสุดท้ายนี่จาก คนละทีช่องคนละทีถวายมาอันนี้น่าจะดินปลูกน่าจะหมดอายุแล้วนะครับเนี่ยเขาก็ค่อยๆเจริญเติบโตใช่ไหมครับก็มีเม็ดชมพูคล้ายๆกับทุ่งนเรศวรเลยแล้วพื้น ก็เป็นแดงอมม่วงกระดูกน้ำตาลนะครับน้ำตาลอมม่วงนะครับ แล้วก็ก้านใบสีดำ นะครับอันนี้มีชื่อว่าเมืองปราสาทหินนะครับเพราะว่าโยมช่องคนละทีเป็นคนบุรีรัมย์ก็เลยผสมต้นนี้ออกมาแล้วก็จะตั้งชื่อว่าเมืองปราสาทหินนะครับสำหรับต้นนี้กำลังโตนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนดินปลูกให้เขาก็จะสวยงามกว่านี้แน่นอน นะครับวันนี้พามา อัปเดตนะครับพามาอัปเดต บอนสาย dark สายเข้มนะครับให้ทุกท่านได้รับชมกัน ก็หวังว่า จะถูกใจ ชาวดูไบทั้งหลายนะครับวันนี้ สีสันสวยงามมากเพราะว่าไม่ได้เปิดตู้มานาน นะครับหากใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับที่เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องว่าจะพาไปอัปเดตบอนสีรับชมบอนสีชนิดไหนอีกที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับช่องบอนสีพระทำด้วยจะพาไปชมบอนสีโอ้มีอีกหลากหลายชนิดหลากหลายสายพันธุ์นะครับจะพาไปชมสีสันของบอนสีนะครับท้ายคลิปนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุข กับการปลูกบอนสีสุขจากธรรมชาติขอเจริญพร